สุวรรณหงส์ ทรงผู้หอย งามชดช้อยลอยลัง สิง
ตามรอยพระราชกรณียกิจ วันนี้แอดมินจะขอพาทุกท่าน ย้อนชมพระราชกรณียกิจ เมื่อครั้งในหลวงและพระราชินี เสด็จจังหวัดสกลนคร เมื่อปลายปีพุทธศักราช 2563 ชุดภาพวิดีโอในคลิปนี้ คือช่วงวันที่ 15 ตุลาคม ถึงวันที่ 18 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษและมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ณ หอประชุมมหาวชิราลงกรณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร ในการนี้ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี เสด็จลงบริเวณหน้าอาคารสำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เพื่อทอดพระเนตรการออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์และสินค้าของโครงการส่งเสริมศิลปาชีพต่างๆ พระองค์ทรงมีพระราชปฏิสันถารกับประชาชนที่มาเฝ้ารอรับเสด็จอย่างใกล้ชิด ยังคงความปลื้มปิติให้แก่ประชาชนที่มาเฝ้ารอรับเสด็จ ในความสง่างามและอ่อนน้อมของพระองค์ ทั้งทรงมีพระสิริโฉมที่งดงามอย่างยิ่ง หวังว่าใครหลายๆคนที่กำลังคิดถึงพระองค์ท่านอยู่ จะมีความสุขกับการได้รับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอในครั้งต่อไป ขอบคุณค่ะ